เก่งมากลูก
พ่อ น้ำมาแล้วค่ะ ถึงน้ำเย็นๆก่อนแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ คือหนูขับจักรยานเก่งไหมคะ พ่อคะมาแล้วค่ะ
นี่เห็นไหมสมัย
ค่ะ
คุณรู้ตัวหรือเปล่า บนโลกใบนี้ มีใครสักคนรอคุณอยู่เสมอ
ลูกสาวคุณน่ะ กลับดึกอีกแล้วนะคะ แถมยังทำตัวย่องเบาไม่เข้าท่า <laughs> ไม่รู้ไปทำงานหรือไปทำอะไรกันแน่
ก็เขาไปทำงานคุณก็รู้
ก็แค่งานพาร์ทไทม์เหลวไหลไม่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยเรียนมาก็สูงไม่เห็นว่าจะหางานดีๆทำได้สักทีนึง เนี่ย ใจคอคุณจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือไงอ่ะ
เอาเถอะนะ ไหมมันก็โตแล้ว เรียนจบแล้วก็ต้องถือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องปล่อยให้เขาเลือกทางเดินชีวิตของเขาเอง
คุณน่ะก็ให้ท้ายลูกอย่างนี้ทุกทีแหละค่ะ อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยก็ออกรับแทนไปซะหมด แตะไม่ได้เลย ทีกับน้ำฝนน่ะ ไม่เห็นคุณจะสนใจเลย
แหมคุณแม่ค่ะ ใครจะไปสนใจนะคะ ก็หนูอ่ะไม่ใช่ลูกแท้ๆเหมือนพี่ไหมนี่
อย่าพูดอย่างนั้นอีกนะน้ำฝน ลุงไม่เคยคิดว่าน้ำฝนเป็นคนอื่น ตอนนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว น้ำฝนกับไหมก็ถือว่าเป็นลูกเหมือนกันทั้งสองคนนั่นแหละ อ้าวไหม มากินข้าวก่อนสิลูก
ไม่ดีกว่าค่ะพ่อคือหนูจะรีบไปอะค่ะหนูไปแล้วนะคะ
ดูสิดูทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้น ไม่รู้ไปทำงานจริงหรือเปล่า
หนูว่ารีบร้อนอยู่นะคะจะต้องเป็นเรื่องผู้ชายแน่เลยค่ะ
กลับก็ดึก
เช้าก็รีบไป สงสัยจะมีแฟนแล้วมั้งคะคุณแม่
น้ำฝนตลกนะลูกอย่างไหนผู้ชายที่ไหนเขาจะมามองฮะ ฟะน่ารำคาญ ผู้ชายที่ไหนไม่จีบไม่บ้าก็คงเมาแล้ว
จริงแต่หนูก็ว่างั้นนะคะแม่ กินข้าวกันเถอะค่ะ
ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืนหลอกลวง
อีกไม่นานแล้วนะครับ
ฟังหน่อยได้ไหมพี่หยอ
รายชื่อผู้โชคดีจาก
ฟัง
ที่จะได้ร่วมบินไปกับแคมเปญ Fly Me to Love เพื่อพบกับคิมจีซกซุปเปอร์สตาร์ดังจากเกาหลีขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ ครับผลรางวัลออกมาแล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ส่งกล่องเปล่าบัสแอลลอมเข้ามาเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่จะได้ร่วมทริปในครั้งนี้ก็คือ คุณจินตรารักการดีคุณเป็นผู้โชคดีมากๆเลยนะครับที่ส่งชิ้นส่วนเข้ามาเป็นคนแรกขอแสดงความยินดีด้วยครับ และผู้โชคดีอีกคนนะครับที่ส่งเข้ามาเป็นคนสุดท้ายได้แก่ คุณศรีสมรแซ่เบ
สีสมอง ซาแบ
เฮ้ยไม่ต้องไปเครียดหรอก ก็ให้คนอื่นเข้าไปบ้างไม่ตายแล้วก็ส่งไปชิงโชคกันใหม่ได้ไม่ซีเรียส
สีสมองซาแบ ชื่อหมวยเล็ก โอ้ยเล็กได้รางวัลโอ้ยเล็กได้รางวัล
เฮ้ยนี่จริงเหรอเนี่ย
ชื่อหมูเล็กเอง หมูเล็กได้รางวัล
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่
ถ้าทั้งคู่กำลังฟังอยู่นะครับกรุณาโทรหาเราด่วนเลยนะครับ
นี่เลยนะ
ครับมีสายเข้ามาแล้วนะครับ
ดีเจเกิร์ลใช่ไหมคะ นี่สีสมรซาเบค่ะ
เอ้าคุณศรีสมรยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นหนึ่งในทริป Fly Me to Love กับ Bausch & Lomb เรามีตั๋วเครื่องบินให้คุณ2ที่นั่งโดยสายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์ร่วมกับการท่องเที่ยวเกาหลีไม่ทราบว่าทริปครั้งนี้คุณจะเดินทางร่วมไปกับใครครับ
ไปกับ ไปกับ อ๋อ มีคนไปด้วยแล้วค่ะ